สวัสดีครับผมกูครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเบลครับ
สวัสดีครับน้องเบล
สวัสดีครับพี่กู
วันนี้เราอยู่ที่ประตูระบายน้ำห้วยบางสาย
เย้
นะครับ
ซึ่งก็เป็นจุดแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดมุกดาหารแห่งหนึ่งแห่งใหม่ด้วย
ใช
ค่รับ
ครับผม วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับเจ้าตัว Yamaha Aerox
เราก็จะมาดูกันนะฮะว่าแต่ละจุดเนี่ยมีจุดเด่นจุดไหนกันบ้างและมีข้อดีกัน เทคโนโลยีแบบไหนกันบ้างเดี๋ยวเรามาแชร์ประสบการณ์ร่วมกันครับผม
ใช่ครับเริ่มจากจุดเด่นของตัวรถก่อนเลยนะครับมันจะเป็นหน้าจอแบบ
ครับผม
Full LCD ครับเบล
ซึ่งหน้าจอตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันตัวใหม่นะครับที่จะทำให้การขับขี่เนี่ยสะดวกสบายแล้วก็ที่สำคัญเร้าใจมากยิ่งขึ้นด้วยเพราะว่ามีฟังก์ชันหลากหลายที่ครบครันที่แสดงอยู่ในหน้าจอ
ใช่ครับ
LCD ของตัวใหม่นะครับผม
ใช่ครับผมถัดลงมาครับก็จะเป็นไฟหน้าแบบ LED นะครับพร้อม
ครับผม
Daytime Running Light นะครับผมเพื่อความปลอดภัยในเวลาขับขี่มากยิ่งขึ้นครับเบล
ต่อไปด้วยนี่เลยครับจุดไฟท้ายเป็นไฟ LED ที่ให้ความสว่างจัดแล้วก็ชัดเจนมากๆเวลาขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับพี่กู
ครับผมถัดมาครับก็จะมีในส่วนของระบบเบรก ABS ครับเบล
ครับผม
ยิ่งนะครับ เวลาขับขี่นะครับถ้ามี
ครับผม
ABS นี่โอ้โหเรียกว่าเพื่อความมั่นใจนะครับในการขับขี่มากยิ่งขึ้นเวลาเบรกในระหว่างที่เราเบรกกระทันหันนะครับผมล้อจะไม่ล็อกครับ
โอ้โห ครับผมพร้อมระบบกุญแจนี่เลยครับเป็นกุญแจอัจฉริยะนะครับเป็นรีโมทอัจฉริยะพร้อมกับการตอบสนองฟังก์ชันนี่ในตัวกุญแจนี้นะครับก็คือ
อ๋อ
จะ รวมทุกอย่าง
ครับ
ในสวิตช์เดียวเลยพี่กู
อ๋อ มาเท่านั้นไม่พอครับเบลยังมาพร้อมกับระบบเชื่อมต่อ Yamaha Y Connect อีกครับเบล
ว้าว Y Connect นี่คืออะไรเอ่ย
ครับ Y Connect ครับก็เป็นระบบเชื่อมต่อระหว่างตัวรถกับสมาร์ทโฟนนะครับเพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานมากยิ่งขึ้นครับผม
โอ้โหไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันหลากหลายที่มาใช้ใน Y Connect เนี่ยต้องบอกได้เลยว่าล้วนแล้วแต่จะทำให้การใช้งานเนี่ย สะดวกมากยิ่งขึ้นเร้าใจมากยิ่งขึ้นพร้อมไปด้วยการเช็คนะครับในต่างๆนะครับความปลอดภัยด้วยนะพี่กู
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นนะครับนี่เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างเนาะในส่วนของ
ครับผม
Y Connect นะครับมันจะเป็นการแจ้งเตือนสายโทรเข้า
ครับ
ข้อความนะครับก็จะโชว์ในตัวของหน้าจอเรือนไมล์นะครับแล้วก็ในส่วนของสมาร์ทโฟนด้วย
โอ้โห
นะครับ เราจะมีส่วนของ การแข่งขันครับ ranking นี่เพื่อความสนุกนะครับเร้าใจกับเพื่อนๆทั่วโลกเลย
โอ้โหซึ่งตัวนี้นี่ผมบอกได้เลยว่าผมคนหนึ่งชอบมากเลยพี่กูเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความประหยัดน้ำมันเรื่องของการวัดสมรรถนะในการขับขี่เนี่ยพูดได้เลยว่าแข่งทั้งตัวเราด้วยดูทั้งตัวเราด้วยและก็ทั้งคู่ที่ใช้รถ
ครับ
ในกลุ่ม Y Connect ด้วยกันด้วยครับ
ครับผมและที่ครับสำคัญที่สุดเลยนะครับ
ครับผม
แจ้งเตือนนะครับแจ้งตำแหน่งนะครับการจอดล่าสุดของตัวรถด้วย
ครับผม
นะครับว่าครั้งสุดท้ายเราจอดรถที่ไหน
ครับผม
เพื่อความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ
โอ้โหแล้วอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่เป็นเหมือนผู้ช่วยนะครับที่ไปกับผมได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็น เตือนนะครับการเข้าเช็คระยะ
ครับ อ๋อ
หรือว่าจะเป็นผู้ช่วยในการแบบรับโทรศัพท์ SMS ข้อความต่างๆที่มันโผล่ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นหน้าจอเรือนไมล์หรือในโทรศัพท์มือถือของผมเนี่ย
ครับ
ทำให้ผมเนี่ยตอบโจทย์แล้วก็ใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นเลยครับพี่กู
อ๋อ เห็นว่าจะไม่พอนะครับ
ครับ
มันมีในส่วนของบางทีการเข้าเราลืมเข้าศูนย์นะครับก็มีการแจ้งเตือนนะครับว่า
โอ้ ครับผม
รถของเพื่อนๆนี่
ครับ
ถึงระยะเวลาต้องเข้าศูนย์แล้วนะครับก็แจ้งเตือนได้เลยครับผม
โอ้โหนะครับก็ถือว่า ครบครันนะครับในเทคโนโลยีที่มาประกอบกับ New Yamaha Aerox ปี 2021 ตัวนี้นะครับผมนี่นะครับเขาบอกว่ายังมี
ครับ
การนี่เลย เขาบอกว่าเวลาขับขี่แล้วก็เดินทางเนี่ย
ครับ
เพื่อให้เราแบบไม่สะดุดเขามีที่ชาร์จด้วยใช่ไหมพี่กู
ใช่ครับผมก็มีคือช่องต่อซ็อกเก็ตนะครับต่อไฟเข้ากับอุปกรณ์สื่อสารหรือว่าสมาร์ทโฟนต่างๆนะครับผม
โอ้โห ครับผม ครับผมแล้วอัตราการประหยัดน้ำมันเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าเป็นรถ automatic ที่ค่อนข้างที่จะประหยัดพอสมควรเลยนะฮะตัวนี้เนาะ
ใช่ครับ เท่านั้นไม่พอนะครับยังมีในส่วนของระบบ Stop Start and System เพิ่มมาด้วยครับเบลเรามีการรับประกันเป็นยังไงครับเบล
การรับประกันเนี่ย5 ปีนะครับหรือ 50,000 กิโล
50,000 กิโลเมตรเรียกว่าขี่กันแบบซุ่มมันกันเลยไปเลยทีเดียว
ก็ โอ้โหขี่กันลืมว่ารถเนี่ยซื้อมาวันไหนเลย
นะครับ ใช่ครับผม
ครับผม
เนื่องจากว่า Yamaha นี้รับประกันแบบเต็มที่เลยนะครับ5 ปีหรือ
ครับผม
50,000 กิโลเมตรถัดมาคือถังน้ำมัน ขนาดความจุที่ 5.5 ลิตรครับผม
โอ้โห
เรียกว่าเดินทางนี้แบบโอ้โห
นะครับ มันเลย
มาแล้วลืมเติมน้ำมันไปเลยครับผม
ลืมเติมน้ำมันไปเลยนะครับพร้อมมาพร้อมกับนี่เลยที่เก็บของขนาดใหญ่ขนาด25
ใช่ครับ
ลิตรกันเลยทีเดียวครับพี่กูครับผมโอ้โหใส่ของบรรทุกได้แบบโอ้โหสนุกเลยเที่ยวทริปได้เลยครับผม
โอ้โห ครับยิ่งเป็นสายเดินทางเนาะ สายเดินทางใส่ของสบายเลยนะครับ
ครับ
มาพร้อมกับในส่วนของโช้คหลังนะครับแบบ sub tank คาเบล
โอ้โห
เพื่อความนะครับรับแรงกระแทกได้ดียิ่งขึ้นครับตัวนี้ครับแล้วก็ความนุ่มนวลในการขับขี่ด้วยครับ
โอ้โหแล้วก็มาพร้อมกับ ล้อแม็กนะครับ แล้วก็ยางนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นยางหน้าหรือยางหลังเนี่ยโอ้โหรับรองได้ว่าขนาดเนี่ยใหญ่นะครับ การขับขี่เนี่ยมันแน่นอนเลยครับพี่กู
ก็คือเป็นยางแบบ tubeless ไม่มียางใน
ครับผมใช่เลยครับ
นะครับผม แล้วมาพร้อมกับเครื่องยนต์ครับ ระบบ Blue Core VVA 155 cc นะครับ
โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรถสปอร์ต automatic สุดอัจฉริยะ
ที่มาพร้อมกับฟังก์ชันสุดไฮเทคแห่งคันนี้นี่เองนะครับผม
นี่ โอ้โห
นั่นก็คือเจ้า Yamaha Aerox
155 ซีซี
สัมผัสความสปอร์ตเร้าใจได้แล้ววันนี้ที่ pornprasert มอเตอร์ทุกสาขา
สัมผัสความสปอร์ตเร้าใจได้แล้ววันนี้ที่ pornprasert มอเตอร์ทุกสาขา หรือช่องทางการติดต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook Line หรือว่า YouTube นะครับ รวมไปถึงเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อ call center เราได้ที่ 042-615-116 ครับ
สำหรับวันนี้นะครับพวกเราสองคนต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน ไว้ครั้งหน้าเราจะมาแนะนำรถรุ่นไหน อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ